เรื่องราวสุดอำมหิตเป็นทุกคนจะทำยังไงเมื่อดื่มน้ำเปล่าและรสชาติของมันแปลกไปลองเคาะหน้าจอให้ผมสองทีแล้วกดติดตามเพื่อไปหาคำตอบกันครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีนเมื่อหญิงท้องคนหนึ่งกินน้ำจากขวดของตัวเองในที่ทำงานและรู้สึกว่ารสชาติมันแปลกๆเธอสงสัยเธอจึงลองเปลี่ยนขวดดูแต่ก็ยังรู้สึกว่ารสชาติน้ำก็แปลกไปเหมือนเดิมเธอจึงได้นำ iPad มาตั้งกล้องถ่ายไว้ในออฟฟิศและสิ่งที่เธอเห็นก็ต้องทำให้เธอตกใจเพราะเป็นภาพผู้หญิงที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเธอเองได้แอบใส่ยาในน้ำของเธอเมื่อจับได้เพื่อนร่วมงานคนนี้จึงสารภาพว่าที่ทำไปเพราะไม่อยากให้เธอได้หยุดลาพักคลอดเพราะในช่วงลางานจะมาตกที่ตัวเองเยอะจึงวางยาให้แท้งและจะได้ไม่ต้องลาพักคลอดและมีพนักงานคนอื่นที่ท้องและเกิดการแท้งลูกตอนทำงานที่นี่แต่เมื่อย้ายไปทำงานที่อื่นก็ไม่มีอาการแท้งและที่น่าตกใจก็คือคนที่วางยาก็เป็นแม่คนและมีลูกถึงสามคนและคนที่สามก็เพิ่งคลอดไปตอนที่วางยาเพื่อนตัวเองก็ยังต้องให้นมลูกคนที่สามอยู่เลยไม่รู้จิตใจทำด้วยอะไรเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกับในหนังเรื่อง The Sixth Sense ถ้าทุกคนกินน้ำก็พยายามอย่ารับจากคนแปลกหน้าและลองสังเกตรสชาติของน้ำที่เราดื่มกันให้ดี